ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ สวัสดีหนึ่งดวงตา เปิดค่าการมองเห็นนะ เปิดไว้ เปิดไว้ ยาวไปคือมาอีกแล้ว ต้องไปหาบ้านใหญ่คือว่าล่ะพี่สาว ต้องไปหาบ้านใหญ่คือว่านั่นล่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ทักทายกอดๆ คือขอบคุณหลายๆจ้าพี่สาว ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่สาว จ้าพี่สาว ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ เรื่องรักกอดๆจ้าพี่สาว เดี๋ยวผ่องพรรณกะถ้าเบิ่งกันเด้อ มื้อหน้ากะสิขึ้นยามใดกะรอชมก่อนจ้ะ เดี๋ยวสิแจ้งข่าวเลยพี่สาว พ่อว่าอะไรไม่รู้เนอะ
ไม่รู้
พ่อนึกว่าหนูออกไปหรือเปล่า โล่งๆเนาะพี่สาว ก็ขอให้ได้หลายๆเด้อพี่สาวเด้อ ถามว่าถ้าน้องผ่านไปแล้วน้องสิได้บ่ ก็บ่รู้คือกันเด้อจ้ะเด้อ บ่รู้คือกัน แต่ว่าลงไม่มีเพื่อนลงเองจ้ะ อ๋อจ้า อ๋อจ้า มื้อนี้น้องก็สิอยู่แค่ชั่วโมงเดียวละพี่สาว 10 นาทีเนาะพี่น้องจ้า 20 นาฬิกา 10 น. เนาะ มาช้ามาสวย นาทีผ่องพรรณลดแน่นอนพี่น้องจ๋า แต่ก็สู้ไม่ถอยพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องจ๋า รักๆกอดๆมากมาย ทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ เห็นก็ทักทายเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ๋า ฮะ แต่เขามาหากัน ฝนตกบ่พี่วัด ฝนตกบ่จ้า สมุทรสาครมื้อนี้มืดมาบ่ตกจ้า ลมพัดหนีหมดจ่อย บ่เหลือจักเม็ด เพื่อสิได้ทักทายเขาเจ้า นั่นล่ะจ้ะ ทักทายมาม่วนคือเก่าเหมือนเดิม ก็สิเข้าไปบ้านเพิ่น ตอนที่พี่ตรวจสอบผลมื้อนี้ มื้อนี้ก็คือว่า หายไป 300 กว่าจ้ะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ผ่องพรรณก็มาช้าอีก มาช้าอีก แล้วก็สิ ฝนไม่ตกกอดคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ ฮักมากมายอย่างไหนอย่างหนึ่ง ฮ้องเพลงอีกแล้วพี่น้อง ม่วนจ้ะ มักม่วนเนาะ เลยเหรอ แสดงว่า
เปิดมาน้ำเป็นวุ้นเลย
ฮะ
เปิดมาน้ำเป็นวุ้นเลย
เหรอ แสดงว่า
ไม่รอปิดกัน
ไม่ปิดหรอก ไม่ปิดหรอก แต่ว่า เพื่อนไม่เข้า เพื่อนขึ้นเยอะ ช่วงนี้เพื่อนขึ้นเยอะ เพื่อนก็เลยไม่เห็น ไม่ได้เข้ามา อันนี้ผ่องพรรณได้ยำปลากระป๋องพี่สาว ยำปลากระป๋องต้มแซ่บคือเก่าเหมือนเดิม เป็นกำลังใจ รับกำลังใจจ้า ขอบคุณนะ คือเก่าเหมือนเดิม เป็นแรงใจให้กันเนาะพี่สาวเนาะ เป็นแรงใจให้กันคือเก่าเหมือนเดิมจ้า เดินหน้าประเทศไทยคือเก่าล่ะพี่สาว ไหนเนาะ โล่งๆ ไม่มีเพื่อนลงเองจ้า อ๋อ น้องเข้าไปคราวหนึ่ง เอ้า จังใดเห็นจะลงไวบัดหนึ่งเนาะ ลงคนเปิดบ้านหลาย บ๊ายบายจ้าพี่สาว ไปแล้วจ้า ครบ 30 นาทีแล้วเนาะ บ๊ายบายจ้า มอย ทักทายกันไป เปิด แกต้องมาเปิดบ้านคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ ย่างไปคือเก่าพี่สาว 1 ชั่วโมงจ้ะ 1 ชั่วโมงเหมือนเดิม ฮักๆ ทักกันไปเรื่อยๆ สะดวกก็แวะทักทายกัน ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้า รักมากมาย 3 ทุ่มเลยเนาะ สู้บ่ถอยพี่สาว สู้บ่ถอยจ้า สู้ ยิ้มสู้จ้ะพี่สาว ยิ้มสู้จ้ะ บ่เห็นก็ทักทายได้จ้ะ ชนกับเขาก็ไม่เป็นไร ทักทายกันนะพี่น้องจ้ะ ทักทายกอดๆ จ้ะ มีผู้ใดเห็นผ่องพรรณบ่น้อ หลายๆ บ้านเพิ่นเปิดแล้วล่ะ ผ่องพรรณก็มาซะนะจ๊ะ รักๆ กอดๆ พี่น้องจ้ะ เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์แม่ขึ้นช้างไง
ทำไมยืนตาม
ฮะ
ทำไมยืนตามเนี่ย
ไม่มีเพื่อนมา เสียงดีเสียงใสขึ้นมาจักหน่อยละจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านผ่องพรรณพี่น้องจ้า เข้ามาแล้วทักทายจ้า เอามื้อนี้ก็ 2 ทุ่มไปก่อนจ้ะ 1 ชั่วโมงคือเก่านั่นล่ะจ้ะ พักผ่อนหลายๆ เนาะ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจดีๆ เด้อพี่สาวเด้อ อยู่ข้างๆ เสมอจ้า รับทราบอยู่พี่สาวเก่า เกรงใจพี่สาวเขา 30 นาทีนี่พี่สาว อีก 3 นาทีน้องก็สิจบไลฟ์แล้วล่ะจ้ะเนาะ จบไลฟ์แล้วก็สิไปหาความรู้จากบ้านใหญ่ๆ มากมาย ฮักคือเก่าพี่สาว เอาเวลาไปเฮ็ดงานบ้านเนาะ เอาเวลาไปเฮ็ดงานบ้าน ไปพักผ่อนหลายๆ จ้ะ เดี๋ยวน้องก็สิเข้าไปหาบ้านใหญ่เพิ่นเบิ่งก่อน ก็สิว่าแป้งมันไอ้นี่แล้ว เขาเอาไม่ได้แป้งปั้นเอง เขาซื้อแป้งก้อนมา แป้งก้อนมาต้ม มันก็เลยเป็น มาแล้วจ้า ไปแต่คราวเดียวกำลังอันนี้เอา จังใดอันหายว่อมไปบัดหนึ่ง น้องก็เลยออกมาค่ะ เฮ็ดงานคือเก่าจ้ะ พอดีเขาไปรายรับจักเทื่อไปจ้า ถ้าได้แล้วก็ดีใจนำเด้อพี่สาว ถ้าบ่ทันได้ก็สู้ต่อไปพี่สาว สู้ต่อไปจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า เลิฟๆ เลิฟๆ บ่เป็นหยังจ้า แค่หนึ่งคนก็หนึ่งใจ ขอบคุณมากมายนะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า เลิฟๆ เลิฟๆ ก็สิออกแมบๆ จักหน่อย แต่ว่าเป็นหยังอีกบ่กี่มื้ออาจสิหายปกติคือเก่าเหมือนเดิม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ดูแลสุขภาพเด้อพี่บาทเด้อ มาอยู่ข้างๆ ขอบคุณเลย อยู่บนราวนู่นแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวค่อยเก็บไปแล้ว
หนูก็ไม่เก็บสักที หนูต้องเก็บเองแล้วนะ
จ้ะ
ไม่ได้เก็บให้แล้วนะ อย่างนั้นแหละ ถ้าร้านตลาดเราไม่ขมเนาะ
ไม่ขม
ใส่เผือกด้วย แล้วทีหลังซื้อบ้านเรานี่ถ้าเป็นโปรไฟล์พี่น้องจ๋า 1 ชั่วโมงคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ เข้ามาทักทายผ่องพรรณได้เด้อ ผ่องพรรณมาช้ามาสวย มื้อนี้ผ่องพรรณมา 2 ทุ่มกว่าพี่น้องจ๋า มาช้ามาสาย นาทีบ่ขึ้นดอกพี่น้อง แต่ผ่องพรรณไปหาขวดคือเก่าเหมือนเดิม เป็นแรงใจให้กันเนาะพี่สาวเนาะ เป็นแรงใจให้กันคือเก่าเหมือนเดิมจ้า เดินหน้าประเทศไทยคือเก่าล่ะพี่สาว <laughs> พี่น้องจ๋า แต่ก็สิคือว่าล่ะ เพิ่นมาส่องแล้วบ่เห็นเปิด เพิ่นก็สิว่า โอ๊ย บ่เปิดเนาะมื้อนี้ เพิ่นก็สิว่า ผ่องพรรณมาช้า ผ่องพรรณไปหลายบ้านพี่น้อง
อันนี้ขึ้นนานยัง
เพิ่งจะขึ้นได้ 4 นาที แม่ขึ้นช้า แม่ไปเที่ยวบ้านอยู่
นานมาก
ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมาย น้องก็ต้องอาจหาช่วงเปิดใหม่ ถ้าเที่ยงบ่ได้ก็คือว่าบ่มีแล้วจ้ะ ถ้าเที่ยงไม่ได้ก็คือบ่มีแล้ว นอกนั้นก็สิเป็นช่วงพุ้นเลยจ้ะสาว น้องก็สินั่งไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะ 1 ชั่วโมงจ้ะ จะย้อมผมจ้ะ จัดไปพี่สาว จัดไป จัดแต่งสวยจ้ะพี่สาว จะคือเก่าพี่สาว ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่แวะเข้ามาเปิดตาเปิดใจให้น้องเนาะ มันจั่งใดมันก็ยากแน่ เพราะว่ามันงูกินหางคือว่าล่ะพี่สาว ทักกันไปเรื่อยๆ สะดวกก็แวะทักทายกัน ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า รักมากมาย บ่เปิดไลฟ์นี่ผ่องพรรณตกฮวบฮาบเลยจ้ะ มื้อนี้ฮวบฮาบ มื้อนี้หายไป 300 เด้อ ขนาดเปิดมื้อแรกเนาะ พอดีบ้านใหญ่เพิ่นไลฟ์อยู่เนาะ ฟ้าครึ้มมาแล้วบัดนี้ฝนกะหนีหมดจ้ะ เพราะว่าลมพัด ลมพัดฝนหนี มืดมาอยู่จ้ะ แต่ว่าลมบนมัน 10 นาทีเนาะพี่น้องจ๋า 20 นาฬิกา 10 น. เนาะ มาช้ามาสวย นาทีผ่องพรรณลดแน่นอนพี่น้องจ๋า แต่ก็สู้ไม่ถอยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสำหรับพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เสียงก็เริ่มป้องแป้งป้องแป้งอยู่จักหน่อยจ้ะ เสียงก็ไคแน่แล้วล่ะ เสียงก็ดีขึ้นจักหน่อยแล้วล่ะ <coughs> อยู่ชั่วโมงเดียวก็สิเข้าไปหาทักทายเขาเจ้าก่อนจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้เข้าไปแล้วเขาเจ้าเปิดบ้านใหญ่อยู่เนาะ ผ่องพรรณก็เลยบ่ได้เข้าไปหา เข้าไปคราวเดียวจ้ะ ตอนนี้ก็รอก่อน เก่า เกรงใจพี่สาวเขา 30 นาทีนี่พี่สาว อีก 3 นาทีน้องก็สิจบไลฟ์แล้วล่ะจ้ะเนาะ จบไลฟ์แล้วก็สิไปหาความรู้จากบ้านใหญ่ๆ เอาตาอย่างเดียว เอาการที่ว่าเพื่อนเขามาอยู่นำเฮา นั่งอยู่นำเฮาตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์นั่นล่ะจ้ะ บ่เกี่ยวกับคอมเมนต์เนาะ ตะกี้ตะ ไม่ปิดหรอก ไม่ปิดหรอก แต่ว่า เพื่อนไม่เข้า เพื่อนขึ้นเยอะ ช่วงนี้เพื่อนขึ้นเยอะ เพื่อนก็เลยไม่เห็น ไม่ได้เข้ามา มาแล้ว มาแล้ว บ่ได้เห็นก็แวะเข้ามาทักทายเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ทักทาย ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใส 7 โมงครึ่งเขาสิตื่น 6 โมงเช้าก็โห 6 โมงเช้า 6 โมงเช้าหา 7 โมงนี่ก็แต่งตัวให้นักเรียนดอก จัดไป <laughs> บ่เหลือจักเม็ด หมด หมดแอแลด บ่เหลือเลยจ้ะ หมดแอมแซมเลย <laughs> เลยเหรอ แสดงว่า
เปิดมาน้ำเป็นวุ้นเลย
ฮะ
เปิดมาน้ำเป็นวุ้นเลย
เหรอ แสดงว่า แม่ขึ้นช้าไง ปกติก็แม่ขึ้นเป๊ะๆ ไง นี่แม่มาช้า ไม่เป็นไรหรอก ไปแค่ชั่วโมงเดียว กินข้าวแลงแล้วบ่จ้า กินข้าวเย็นหรือยัง มื้อนี้หลายๆ คนก็สิบอกว่าผ่องพรรณบ่เปิดบ้านดอก เปิดคือเก่าจ้ะ เปิดคือเก่าหมด สวัสดีนะจ้า ทักทายจ้ะ ทักทาย จะเห็นก็ทักทาย ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะเจ้อ สวัสดีหนึ่งดวงตา เปิดคาการมองเห็นนะ เปิดไว้ เปิดไว้ ยาวไปคือคู่หลายๆจ้ะพี่สาว ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่ แต่ว่าจังใดน้องก็เตรียมใจไว้แล้วว่าจังใดมื้อนี้ก็ มื้ออื่นนี่ลดแท้แน่นอน จังใดนาทีก็ลดแท้แน่นอน อาจจะครึ่งชั่วโมงพอหอมปากหอมคอเนาะพี่สาว ลูกเช้า ถ้าเป็น 6 โมงเช้าเนี่ยก็โอ้ ช่วงเช้าเนาะ เพราะว่าน้องเข้างาน 7 โมงครึ่งเนาะ คันจะกว่านั้นก็ไม่ได้จ้ะ เข้างานเจิบ หนึ่งคนหนึ่งใจพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆจ้ะ รักๆกอดๆคือเก่าเหมือนเดิม หนึ่งคนหนึ่งใจหนึ่งดวง เห็นก็ทักทาย ไม่เห็นทายเม้าท์มอยคือเก่าเหมือนเดิมจ้า รักๆกอดๆคือเก่าเหมือนเดิม